สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ป้ายรถเมล์แถวๆดินแดงนะฮะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมานั่งรถเมล์สาย2-53 ก็จะนั่งจากดินแดงไปที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิถ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามชมกันนะครับ รถมาพอดีเลยนะครับทุกคน ฝั่งตรงข้ามนะโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์นะครับทุกคน ข้างหน้านะครับก็เป็น ถนนวิภาวดีนะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาไปนะครับ เลี้ยวขวาไปก็จะไป มหาวิทยาลัยหอการค้าไปรอพล1รอนะครับ หรือว่าถ้าจะไปดอนเมืองก็ให้เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับไปบึงมักกะสันนะครับ นี่เลยครับถนนวิภาวดีนะฮะ ตรงนี้มีบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์นะครับ ข้างหน้านะครับ ก็ ไปอนุสาวรีย์ชัยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็มีโรงแรมนะฮะชื่อโรงแรมมิตรภาพเทียร่านะฮะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของเขตราชเทวีนะฮะเลี้ยวซ้ายไปก็สามารถไปประตูน้ำได้นะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะลงข้างหน้านะฮะ อันนี้ก็เป็นถนนราชวิถีแล้วนะครับถนนราชวิถีก็จะวิ่งยาวๆไปจนถึงโรงพยาบาลรามานะฮะ แล้วก็จะวิ่งต่อไปจนถึงสามเสนนะครับ แถวนี้ก็จะมีร้านขายเสื้อผ้าเยอะแยะนะฮะ ผมก็ลงตรงนี้นะฮะจะได้เดินไป BTS ง่ายหน่อยนะครับก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสวัสดีครับ